สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ทำอะไรคะ ล่าสุดพี่น้องเบิ่งโอ้ยร้านสาวข่อยพี่น้องเบิ่งอันนี้ของสำหรับสำหรับให้ลุงเปิดให้
เปิดให้หน่อยบ้า
แล้วลุงเปิดให้มานี่ลุงเปิดให้
ป้าเปิดให้หน่อย เปิดให้หน่อย
เอามานี่จะเปิดให้
ให้ลุงเปิดให้ค่ะ
เปิดตัวไหน
นี่
พี่น้องเบิ่งอันนี้ที่ทาหน้าสำหรับเด็กนะคะ
เฮ้ยอย่าปีดสิ
อันนี้อีหยังลูกเนี่ย
อันนี้ อันนี้
ทาเล็บเหรอ
ค่ะเล็บค่ะ
ใครสั่งมาให้คะ
โอ้ย
จับพี่อ่ะจับพี่ดีเดี๋ยวมันหล่น
ใครสั่งมาให้คะบุ้ย
ฮู้ข้างข้างล่างตอนตอนปวดเทอมค่อยแกะออกนะคะมันแกะออกได้อยู่นะแกะออกมาก็จะแข็งไปที่เรียบร้อยมาก็จะ ก็แกะได้นะคะ ก็แกะแต่ว่ามันแกะได้ ก็แบบสวัสดีมาก
ไหนเอามาโชว์สิ
เนี่ย
เอามาโชว์สิ
จะอุ้ยไม่ออกเลย
เอามาโชว์สิเอาเล็บมาโชว์ก่อนอืม
นี่
ไหน โอ้โห ฝีมือเจริตะทาเล็บเองนะคะพี่น้องใบกำลังเรียนรู้นะคะ
จะแกะออกเดี๋ยวค่ะ
ข้างนอกก็ฝนตกนะคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปโรงเรียนเหรอ
โอ้ ไม่ได้ไปค่ะ หยุดอีกหนึ่งวันค่ะลูก วันจันทร์ค่ะ
เอ็นดูหนูหน่อย เอ็นดูหนูหน่อยตัวเล็กตัวน้อยสัญญาจะเป็นเด็กดี เอ็นดูหนูหน่อย เอ็นดูหนูหน่อยตัวเล็กตัวน้อยหนูสัญญาจะเป็นเด็กดีตื่นแต่เช้ารีบออกไปเล่น มันเหือดมาคอยออกไปเล่นกัน แม่จ๋าแม่จ๋าจะนุ่มไว้หน่อยถ้างั้นหนูคงจะหิวหน้าดูพอไปโรงเรียนคุณครูสอนว่าให้เป็นเด็กดีไม่ซื่อไม่สนใครๆก็รักถ้าเราไม่สนอะไรอีกนะ
อ๋อป้ายังฟังไม่จบเลย
หนูเว้นแต่หนูหนูอยู่เว้ยหนูอยู่แล้วไม่รู้แล้วคนมาทาแป้งหรือมาทาแก้มกันนะคะ สีชมพูนะผสมกันเลยสีชมพูกับสีแดง นี่ นี่ผสมกันเลยนะคะทุกคนก็คือผสมกันก็คือโอ้สวยอ่ะ นี่ค่ะทุกคนดูแข็งแล้วป้าจันนุดูแข็งแล้ว
ไหน
คน
อืมอืมอืม
ว่าแกะได้ด้วยออกแล้วนะ
โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ
นี่นะ นี่แอะโอ๊ย
เราบอก FC ด้วย
ตัวเนี่ยก็ดูไม่ไหวนะคะ
โอ้ยค่ะ
มาหน้าก่อนนะคะ
อ่ามั่งนะโอเคค่ะ บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดียกมือสวยๆด้วยลูกทำดีๆค่ะนาริตาทำดีๆสวัสดีค่ะทำดีๆ นาริตายกมือขึ้นทำดีๆ
ก็บอกว่าป้าให้ยกมือขึ้นก็ยกอยู่เนี่ย
เออยกดีๆค่ะ ก้มหัวลงด้วย ยกขึ้น สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ